สวัสดีครับพี่น้องครับ วันหยุดตั้งที่ก็ จัดแล้วครับ อันนี้หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ มากินข้าวด้วยกันครับ และแต่ละชิ้น อืม อร่อยมาก
นี่ไง
นุ่มๆกรอบๆ ก็เรียกกรอบนอกนุ่มในไม่ใช่นุ่มๆกรอบๆ
เอาให้ลูกกินน้ำเอาข้าวมาใส่ให้ลูกด้วยนะ อ่ะเอาข้าวด้วยนะกินกับเอาเคี้ยวนานๆเคี้ยวนานๆก่อน
น้องอยู่ก็จบ <laughs> อืม ลองเอาไปทำกันดูครับ
อร่อยไหม เคี้ยวหมดยัง อ้าว very good อาปากกว้าง อ๋อจะกินแค่เนื้อแค่หนูใช่ไหมไม่กินข้าวใช่ไหมโอเคอะ
อืม
อันเดียวกัน อ่ะ โอ้เป็นหยาดแม่ตัวอ่ะแต่นี่ดิแม่ไม่ได้เอาเขาใส่ไหม ต้องฉีกให้เห็นอย่างนี้ด้วยนะ ไม่งั้นไม่ยอมเพราะว่ากลัวค่อยไปเอาเอาที่มีข้าวให้กิน โอเคโอเคโอเค
กินได้ไหมครับ
อยากกินน้ำพอ เอิญให้ไปกินพุ่นก็ว่าไป
เมนูกับแกล้ม
เออ อ่ะหมดยัง อ่ะเคี้ยวนานๆนะคะอืมอร่อย อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยแต่ไม่ได้กินหมด
อืมมันเยอะขนาดนี้จะหมดได้ไง
หมูแม่งเกือบโลอ่ะ
เอาไว้ให้ลูกกินข้าว
เอาชิ้นจะเป้ง หมูทอดเวลาร้อยๆคือไอ้ชิ้นเล็กๆอร่อยแปลกเนาะ ชิ้นใหญ่ไม่อร่อย เมื่อชิ้นแหลกๆเครื่องมันจะเข้าสุดมากว่า อืม อันนี้ไม่ใช้ไฟเบานะไฟแรงเลย ลองใช้ไฟแรงทอดอืม
อ่ะ เคี้ยวนานๆครับ
ไฟแรงทอดอร่อยวะ หั่นแบบพอดีพอดี ตกใจหนูไม่กดอัด
กดอันนี้
<laughs> กินไปจนจบคลิปไม่กดอัด โอ้ย
อ่ะ หมาก็อยากกินน้ำ
หมานี่ชอบเลยเมนูเนี้ย อันนี้ก็เรียกหมูต่อเฉยๆ ตื่มใส่กระเทียม
เออใช่
กินไม่ง่ายกระเทียม ผมทำหมูตัวกระเทียมไม่ใช่กระเทียม อืม มันกำลังหมูทอดเหรอ
เอาหมดยังลูก
อืม
อ้ำ เคี้ยวนานๆครับ อร่อย
อืม ข้าวมด ปีนี้คนกลับเยอะนะ เพราะว่า วันหยุดมันยาว ตัวไปเปิดวันที่สามวันศุกร์ก็ได้วันที่สามอีกวันเลย ก็ได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ <laughs> เปิดมึงไปเลย
โอ้เก่งจังเลยกินหมูตั้งเยอะ อ่ะหนูเคี้ยวยังไงกลืนไปเลยเหรอเมื่อกี้ เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับ
น้องอยู่อยากกินหมูครับ
ไม่ไม่ใส่ถุงเท้าแหละ เท้าแตะ
มันไปเย็บไอ้นั่นมาเหนียวๆมันเลยไม่ชอบ
เออไม่เป็นไร เท้าแตะ เอาเท้าลงลูกไม่ยกเท้า
อืม มากเลยไปเนาะ
ดูดูดู
กามันแล้วครับ อันนี้เรื่องมาให้ลูกบ่าวกิน พบกันไม่กินนานนะครับ ครับ สวัสดีครับ